สวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่เกมในเรื่องกับเกม Ghost of Tsushima part ที่สามกันแล้วนะครับผมมีจึงเฉยเลยอ่ะ part ที่แล้วเราไปบุกปล้นสะดมมาสะดมหนึ่งเนาะแล้วก็ ไม่ใช่บุกปล้นสิทวงคืน อ่าหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งในเกียรติในเกียรติของซามูไรนะฮะโอเคแล้วเรามาถึงยูนะแล้วเราไปดูโจทย์กันว่ายูนะจะพาทำอะไร
ジン、
จิน
待ってたよ。
หาข้าจนเจอได้สินะ เออก็อยู่แล้วลมพามา อืมธรรมดา
一人で倒したのか。
เจ้ารับมือได้ดีเลยนะ
来るなら早く来て。
ข้าได้ยินเสียงตอนมันเข้ามา
危うく死ぬところだったよ。
ดันมัวแต่คิดเรื่องอื่นอยู่นะสิ
蒙古が捕虜を連れて川上に向かったらしい。
ชาวบ้านที่นี่เห็นพวกมองโก
鍛冶屋を見た人も。
ต้อนเฉลยไปทางแม่น้ำ
弟か。
มีช่างเหล็กอยู่ด้วยน้องชายเจ้าหรือ
もしかしたらね、
ฟังดูอาจจะใช่พวกมันเอาตัวเขาไปค่ายใกล้ๆ
彼らの入り江の近くに野営がある。
ปากน้ำคานาเอะ
場所ならわかる。
ข้ารู้ที่นะ อ๋อ จินรู้สถานที่นะครับ หลักการของนักรบ
力を貸してくれる人は見つかった？
เจ้าได้ซามูไรมาช่วยลุงเจ้าบ้างไหม
いや、まだ探しておる。
ยังเลย ข้ายังหาอยู่
じきに誰か見つかるさ。
เดี๋ยวเจ้าก็หาได้สักคนเองนั่นแหละ เออโอเค ตามนั้นเลย เราเราจะเดินไปเลยขึ้นม้า ขึ้นม้าดีกว่าเนาะเอาโทษครับจะฟันม้าตัวเองซะแล้ว ปล่อยให้สายลมนำพา นำพาไปเลย
後でタカも
ข้ากะ
手伝ってくれるよ。
ช่วยเจ้าได้นะ หลังจากที่ช่วยเขาออกมาแล้วนะ
ああ、もうすぐあの子に会えるのに。
ยังไม่อยากเชื่อเลยว่าตอนนี้จะได้เจอกัน
お主はいい姉だ。
เราโชคดีที่ยังมีเจ้า
そんなことない。
เจ้าคงไม่เห็นด้วย
弟は何というかな。
พี่น้องก็เป็นแบบนี้ไม่ใช่หรือ
あんたにも
แล้วเจ้าล่ะ
兄弟はいるの？
มีน้องชายหรือน้องสาวไหม
俺の身内は叔父上だけだ。
ท่านจะมีเราคือครอบเดียวครอบครัวเดียวของข้า
助けた後はどうするの？
แล้วเจ้าจะทำอะไรหลังจากที่เขาออกมาได้เจ้า
休みたい。叔父上がいらっしゃれば島は救われるからな。
หายใจ เพราะตอนนี้ยังรู้เกาะยังมีหวัง
そればっかりだね。
เจ้านี่ลมแรงกล้าเชียวนะข้าเห็นว่าคว้าชัยชนะไม่ได้ก็เป็นไปได้กับตา
勝てるはずのない戦を制してきたお方だぞ。お主は弟を助けた後、どうする？
แล้ว พอเห็นน้องชายเจ้าเป็นอิสระจะทำอย่างไรต่อ
実は
ว่ากันตามตรง
考えてる暇はなかった。
ข้ายังไม่มีเวลาคิดเรื่องนั้นเลย โอเค คุยกันรัวจริง ในนี้เหรอ ถึงยังวะเนี่ย ปัดลมไม่ไปอีกละ ลมไม่มีเหรอ โทษตีโทษตีโทษตี เออเดินไปกันแล้ว ตรงนี้เหรอ ใช่ปะ ไม่ใช่ โอเคงั้นไปต่อ โอเค เห็นลมแล้ว นะครับ ช่วง part แรกก็เห็นผมแบบ เฟ้อฟ้าอย่างนี้แหละ
どう？もう痛まない？
เจ้าขี่ม้าดูมั่นคงนะ แผลเป็นไงบ้างแล้ว
ほぼ治った。
เกือบหายหมดแล้วล่ะ
お主の手当てのおかげだ。
ผ้าพันแผลเจ้าได้ผลชะงักเลย
あんた、心の内は明かさない男だね。
เจ้าไม่ค่อยเปิดใจคุยเลยใช่ไหมเนี่ย
そう見えるかもな。
<laughs> หัวเราะ คงถูกของเจ้า
武士ならば感情を御せと叔父上に言われた。
ท่านลุงสอนไว้ว่าซามูไรต้องแตกฉานในอารมณ์เหมือนกับ
幼い頃から受けてきた教えだ。
ม้าที่ชำนาญ
なんか生きづらそうだ。
วิถีชีวิตลำบากน่าดูก็มันไม่สมควรจะง่ายนี่นะ
それがものの歩だ。
ตรงนู้นเหรอ โอเค ไปอีก ลมเบาบาง น่าจะแถวนี้ละ นั่นไง ฝั่งขวามือนั่นใช่ปะ เราต้องไปที่ไหน โอเค สายลมพัดมาทางนี้ ต้องขออภัยไว้ก่อนนะครับ ถ้าพูดหรืออ่านซับไม่ทันเนี่ย ขออภัยเลย เดี๋ยวนะ ลมพัดมาไหน อันนี้ได้ไหม ไม่ได้ ต้องไปอีก โอเค ลมมันพัดบอกละ
この先に川を見渡せる場所がある。
ข้างหน้ามีจุดที่จะมองเห็นตัวแม่น้ำน่าจะช่วยให้เห็นค่ายมองโกได้ชัดดี
そこからなら野営がよく見えそうだ。
อ๋อ โอเค มันจะพูดอยู่เนาะ นี่ว่าจะไม่พูดกัน ตรงไหนอะ โอเค มีพูดอะไรอีกไหม จะเข้าตรงที่คุยละ
あれが野営？
นั่น
入れそうにないな。
ไงค่าย เข้าไปได้ยาก
数日でしつらえたものならば、
ทัพมองโกสร้างค่ายนี้ขึ้นมาภายในไม่กี่วัน
どこかに隙間がある。
ต้องมีทางให้เราเข้าไปเนี่ย
探すぞ。
ไปดูกัน ดู ดูยังไงอะ ดู ดู ดูยังไงนะ อ๋อ ขอโทษครับ
タカを助けなきゃ。
เราเรา เราดูวิธี เราต้องเข้าไปให้ถึงตัวทากะโดยไม่ให้เขาต้อง
敵に騒がれずに。
何か手があるはずだ。
เสี่ยงอันตราย เราหาวิธีที่ปลอดภัยให้เจอ อย่างเช่น อะไรอะ อ๋อ
奥の守りは固そうだ。
ด้านหลังมีการป้องกันที่แน่นหนา โอเค รับทราบ
あの岩は登れそうだ。
เราปีนขึ้นหินฝั่งนั้นได้ถ้าหินฝังตัวไม่แน่นมันก็จะร่วง
足場が緩んで崩れる。気づかれる。
และพวกทหารมันก็จะรู้ตัวทันที โอเค ยังไม่ได้นะ
正面の壁は出来上がっておらぬ。
กำแพงด้านหน้ายังอยู่ระหว่างการก่อสร้าง
隙間があるかも。
อาจจะมีทางเข้า
正面の壁に隙間があるよ。
เราอาจจะลองหาช่องว่างบนกำแพงหน้าได้
中に忍び込む。
ใช้ลอดเข้าไป
そして蒙古をすべて切り伏せる。
แล้ว ฟันทหารมองโกให้สิ้นซาก
もし手違いがあれば
ถ้าเกิดผิดพลาดขึ้นมาพวกมันก็จะฆ่าเฉลยทิ้ง
捕虜が殺されるよ。何度も見てきたんだ。
ข้าเคยเห็นมาแล้ว
忍び込むしか手はないからな。
เราต้องเข้าไปแบบเงียบๆเยี่ยงหัวขโมยน่ะเหรอ
まるで野盗だ。
不満でもあるのかい。
แล้วมันไม่ดีตรงไหน
この島は
ก่อนที่จะมีซามูไรเกาะนี้ถูกปกครองโดยอาชญากร
かつて賊がのさばっていた。しかし武士が乱を鎮め、
เราเปลี่ยนเกาะไปด้วยการสร้างระบบระเบียบ
正義をもたらした。
และลงโทษคนผิดให้เป็นที่ประจักษ์
我らは誉れと共に生き、
เราใช้ชีวิตภายใต้กฎของคุณธรรม
誉れのために
และบางครั้ง
身を捨てる。
เราต้องยอมตายเพื่อมัน
かつて我が父も
อย่างนักรบเช่นท่านพ่อของข้าผู้ต้องการให้บ้านเมือง
平和のために命を捨てた。
私だって同じだよ。
ปลอดภัย ข้าต้องการแบบนั้นแต่เราต้องการสู้กลับนะ
だけど今はやらなくちゃ。
叔父上の教えに背くわけにはいかん。
ข้าให้คำมั่นสัญญาต่อท่านลุงว่าจะไม่มีวันฝ่าฝืนกฎ
今は目をつぶって
งั้นก็เปลี่ยนกฎเสียสิ
家族を助けたいんだ。
ไปช่วยครอบครัวข้า
あんただって
และครอบครัวเจ้าที่ยังเหลือ
そうじゃないの。
นี่คือเกียรติของซามูไร
近くに行ってみよう。
ไปดูให้ชัดกันกว่านี้ว่าเราต้องเจอกับอะไร
様子を探りたい。
それじゃ
เราควรรอให้มืดกว่านี้ก่อนไหม
暗くなるまで待とう。
อ่ะก็ได้ก็ได้ก็ได้
行くぞ。
ไปกัน ไป ขออนุญาตวิ่งเร็วเลยแล้วกันฮะ
タカ
ทากานะ
世話してるんだ。
ผ่านอะไรมามากมาย
来る前から。
ตั้งแต่ก่อนถูกลุกราน
守ってやったのだな。
兄弟だから。
แต่เจ้าก็ดูแลเขา
タカは盗みを嫌ったけど、
จำเป็นต้องทำเขาเกลียดเวลาข้าลักขโมย
俺たちよりはマシだろ。
แต่เราต้องเลือกระหว่างขโมยกับหรือรอดตายข้าไม่มีทางเลือก
俺も武士になるほかなかっ
ข้าเองก็ไม่มีทางเลือกที่จะเป็นซามูไร
た。だが教えに背くのは、
แต่ให้ข้าฝ่าฝืนสัญชาตญาณตัวเอง
ここに殺されてた方が幸せ。
กดตัวเอง ดีกว่าโดนพวกมองโกกวาดล้างล่ะนะ
恨みを晴らしてんだろ。なんだってやらなきゃ。
เราต้องสู้กับไม่ว่าวิธีใดก็ตาม โอเค โอเค ไม่ว่าวิธีใดก็ตาม เราจะ
通るぞ。
ทางนี้ เราต้องทำไง วิธีที่ว่านั้นคืออะไร มาดูกัน
気取られれば
ถ้าพวกมันเห็นเรา
殺される。
มันจะฆ่าเฉลยทิ้ง
じゃあ音を立て
งั้นเราก็ต้องเงียบเข้าไว้
喉をかっ
และเชือดคอมันเสีย เอาแล้ว ใช้ดาบอันเล็ก เหงื่อตกเลย เอาวะยอมทำเหรอ เอาจริงดิ โอ้โห ได้ด้วย เก็บไปหนึ่ง ซ้ำ ซ้ำให้ตายคาที่ อ่ะ แล้วก็ตัดที่อดีตดีกว่า ธนู
お前はどう見る？
คิดเห็นอย่างไรจิน
足を怪我しています。
หมีวิ่งขากระเพกมันบาด
矢が当たりましたね。
手こきの熊は死に物狂い。
เจ็บเพราะธนูของท่าน เดรัจฉานในยามนี้อันตรายยิ่ง
抜かれないぞ。
จงตื่นตัวเข้าไว้
わかりました。
รับทราบครับท่านลุง
後を追うぞ。
ไล่ตามมันไป
この地に熊が出るなんて。
ไม่รู้เลยว่าหมีอาศัยอยู่ที่นี่
そうだな。戦火のヤリ川から逃げてきたのだ。
มิได้อาศัยแต่สงครามในยาริกาวะ
本物のせいです。
ไล่ต้อนพวกมันมาที่นี่ ความผิดของพวกกบฏนี่เอง
罰として熊の餌にしてやりましょう。
เราควรจับพวกมันให้หมีกินเป็นการลงโทษ
怪しきことを申すな。
เราหาใช่คนเถื่อนไม่จิน อ๋อไม่ใช่เหรอโอเคโทษครับ อ่ะโทษครับโทษครับ เขาให้ตามรอยกูทำอะไรเนี่ย ดื้อเนาะ โอ้โหแสงมันจ้าซะเหลือเกิน ทางนี้ไปท่านลุงหลงทางแล้ว เลือด โอเค
ここで倒れましたね。
มีสุดล้มตรงนี้
死ぬ息です。
มันใกล้ตายแล้วหรือครับ
ああ、すぐ近くにおるな。
ยัง แต่เราน่าจะเข้าใกล้ไปใกล้ๆกว่านี้ โอเค รับทราบ ใกล้กว่านี้ ใกล้ใกล้กว่านี้ ใกล้กว่านี้ โอเค ทางนี้ ทางข้างบนนั้นใช่ไหม สอนธนูปะเนี่ย เอาธนูมาด้วยเนี่ย เดี๋ยวนะ
気を抜くなよ。
เตรียมตัวให้พร้อมไว้จิน
分かってます。とどめは私に
ขอรับท่านลุง พวกมันยังไม่ตาย
刺させてください。
お前が感情を御せるのであれば、
ขอให้ข้าจัดการได้ไหมพิสูจน์ก่อนเสียว่าเจ้าคุมอารมณ์ได้
その時は
แล้วข้าอาจจะให้ลอง
考える。
ได้เลยท่านลุง แต่แต่แสงมันจ้าเกินไปเลยท่านลุงมองไม่เห็นอะไรเลย
いました。
寄るな、
สำเร็จ ระวังมันอาจจะมีชีวิตอยู่
生きておるやもしれん。
この焼き傷では死なぬはず。
ลูกธนูน่าจะไม่ฆ่ามันได้ นั่นสิ
見てください。
ดูสิท่านลุง
この傷の跡は
มีรอยแผล
矢ではありません。
ยาวข้างตัวมันไม่ได้เกิดจากธนู
刺客？
มือสังหาร
槍川だな。
จากยาริคาวะ
卑怯者、
ไอ้คนขายชาติเจ้ากล้าดียังไงถึงจะคิดจะแทงจิ
地蔵様の血を狙うと。
酒井、
โตะจากข้างหลัง ท่านซาไค
怒りを抑えろ。
ควบคุมตัวเองให้ดี
人殺しになりたい
เราไม่ใช่อาชญากรเยี่ยงมันคนนี้
こやつではない。我らは武士だ。
เราคือซามูไร
ですが叔父上を。
มันพยายามจะฆ่าท่านนะ
罪人はその命をもって
มันต้องชดใช้ความผิดด้วยชีวิต
償わせねば。
目をそらすな。
จ้องที่ตาสิ ตาใครลุง
怒りや恐れで人を殺めてはならん。
และสอนให้รู้ว่าผู้นี้ได้รับ รู้ว่าซามูไรไม่มีวันลงมือเพียงเพราะโกรธหรือมัวเมา
我をなれ。切れ。
จากนั้นค่อยปลิชีวิตด้วยคุณธรรม โอ้ คุณธรรมนะ อันนี้คุณธรรมใช่ไหม โอเค ใช่แหละ
敵を前にして
ยามที่เราสู้
背を向けてはならん。
เราจะเผชิญกับศัตรูซึ่งซึ่งหน้า
命を奪う
และยามที่เราฆ่า
相手を見据えろ。
เราจะจ้องตาศัตรู
情け、
ด้วยความกล้าและความเคารพ
覚悟を持て。
ครับท่านลุง นี่เป็นสิ่งที่ทำให้เราเป็นซามูไรยังไงล่ะ
それが侍の姿。
ครับท่านลุง
虚に乗ずるは臆病の印。
เพียงคนขาดเท่านั้นที่โจมตีจากเงามืด เข้าใจครับท่านลุง แม่ ย้ำเหลือเกิน ถามจริง โอเค ซามูไร ใช่ซามูไร
ジン、
จิน
どうした？
เป็นอะไรไป
タカを探そう。
หาน้องเจ้าให้เจอกันเถอะ ความทรงจำมันแล่นมาในหัวนะโทษที
見つかるわけにはいかん。
เราต้องไม่ให้พวกมันเห็นตัว
五感を研ぎ澄まして
ใช้ประสาทสัมผัสทุกส่วน
頭の中まで野盗の中。
คิดและเคลื่อนไหวเยี่ยงหัวขโมย ไม่เอาคำนี้ได้ไหม เยี่ยง assassin อะไรอย่างเงี้ยได้ปะอ่า เดี๋ยวนะ ตั้งสมาธิ เพ่งจิต อ๋อ เอเค ทำงี้ได้ด้วย มันจำเป็นนะ จำเป็นต้องลอบสังหารนะ ขออภัยท่านลุง มันจำเป็น หากมิทำ ผลก็จะตายในค่ายนี้ ท่านลุงพูดว่าอะไรนะ ขอโทษนะท่านลุง ข้า ข้าขออภัยท่านลุง ต้องช่วยคนก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะ มันเหมือนมีของให้ฟาร์ม อันนี้อะไรอะเอ๊ะ เรา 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 มี มีอะไรไหม คนเดียว อันนี้ stealth ไม่แตกทุกคน เราฆ่าเขาแล้ว ไม่ ไม่แตก ไม่แตก โอเค ไปกันต่อ ไปกันต่อ นี่เราไม่ได้ใช้วิธีเยี่ยงคนขาดนะครับเมื่อกี้ มา อืม โทษทีนะท่านลุง ต้องขอโทษท่านลุงจริงๆ ไม่ค่อยจะย้ำเลย เขา เขาแบบ เขาแบบปูชงมาให้เราแบบ
ユナ、あれは。
違う。
อยู่นะ นั่น
タカじゃない。
ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ทากะ ดีแล้วล่ะ เขาปูมาแบบเราเป็นมีเกียรติเป็นซามูไรอะไรแบบเนี้ย อื้อหือ เอาซะไม่ก็ทำแบบนี้เลยอะ แต่ แต่ แต่เพื่อยูนะมันก็จำเป็นนะนะ เอาเป็นว่า
あった。檻だ。
นั่นเฉลยคนหนึ่ง
タカか。
見に行こう。
ทากะหรือเปล่า
違う。
ไปดูกันไม่ใช่
タカじゃない。
ไม่ใช่ทากะ แล้ว แล้วเขาเป็นอะไร กาทาอะไรหรือเปล่า แต่ทำไมเขาให้ช่วยนะ อ่ะ ไปมา พูดคุย
よく中に入れたな。
เข้ามาได้อย่างไรกันนี่
逃げるぞ。
เราต้องไปแล้ว
話は後。
ค่อยว่ากันใหม่ เมื่อปลอดภัย
行くよ。
ไปเร็ว ไอ้คนสุดท้ายนี่ จะประจันหน้า ซึ่งซึ่งหน้าแต่กดไปปุ๊บมันกลายเป็นรอบสังหาร เศร้าอ่ะ กดค้างให้ดูเหรียญอย่างก่อนนะ เรามาเก็บของย้อยๆแถวนี้ก่อน เก็บให้หมด หมดยังอ่ะ เฮ้ย กดผิด ไม่ได้จะกด แค่จะไปดูข้างหลัง สายลมพาเราไปที่ใด ทางนู้นเหรอ สี่สิบเมตรอ๋อ
ユナ、あれは。
อยู่นะ นั่นใช่ไหม สคริปต์เดิม
そうか。
อ๋อ ทางนู้น ทางนู้น ของพี่เดงของพี่เดง ออกทางนี้เหรอ โอเค เดี๋ยว เมื่อกี้อยู่นะอยู่ข้างหลังเรา
川まで進むぞ。
เราไปถึงแม่น้ำเถอะตรงนั้นน่าจะปลอดภัย
そこが安全だ。
มาวิ่งแข่งกันมาละ
お主は菅笠衆か。
เจ้าเป็นคนของโรนินหรือหมวกฟาง
かつてはな。あそこも飯に困ってきたら抜けてきたんだ。
เคยเป็น ตัดขาดจากกลุ่มตอนนั้น
志村殿に捕まり、
ท่านชิมุระถูกจับตัว
お助けするにも人手が足りぬ。
และกำลังรวบรวมคนมาช่วยปลดปล่อยท่าน
手伝ってくれ。
เจ้าหางานอยู่หรือไม่
無理だ。だが、菅笠衆に聞いてみろ。
ไม่ล่ะแต่หมวกฟางคนอื่นอาจจะสนใจ
スクの氷で猛虎を襲ってるというが、
ล่าสุดข้าได้ยินว่าทางกลุ่มล่าพวกมองโกก็อยู่ตำบลสึสึ
岸辺の近くの海岸だ。
โอเค กลุ่มหมวกฟางงั้นเหรอ บ้านะ เป็นไปไม่ได้ทางนี้
弟を探してる。
เรากำลังตามหาน้องชายข้าเขาเป็นช่างเหล็กชื่อว่าทากะ
刀鍛冶。
だが、
ไม่คุ้นชื่อเลย แต่มีเฉลยไปไปมาๆเยอะอยู่
他へ移された。
โอเค บ้านะ กลุ่มหมวกฟางงั้นเหรอ น่าสนใจยิ่งนัก
捕虜が移されたって言って、
เจ้าบอกพวกเราว่ามันกำลังเคลื่อนย้ายเฉลยไปที่ไหนกัน
どこアザモ
ได้ยินว่าชื่ออ่าวอาซาโมะ
そういえば、
แล้วกลุ่มสุดท้ายมีช่างตีเหล็กอยู่คนหนึ่ง
鍛冶屋の男がひげの生えた
ยังหนุ่มมีเขา
槍川の出だって。
มันคุ้นว่ามาจากยาริกาวะ
嘘じゃないだろうね。
ขอให้จริงเถอะนะ
鍛冶屋が見つかるといいな。
หวังว่าจะเจอช่างตีเหล็กนั่นนะ
タカがアザモ浦へ行ってる。
ทากะยังมีชีวิตอยู่ที่อ่าวอาซาโมะ
壁で囲まれた村か。
เมืองนั่นมีกำแพงล้อมรอบ
策もなく乗り込めば返り討ちにある。
บูมบามเข้าไปโดยไม่มีแผนจะทำให้ยิ่งเสี่ยงอันตรายเปล่าๆ
友人が手を貸してくれるかもしれん。
ข้ามีเพื่อนที่อาจจะพาเราเข้าไปได้
よかろう。
ตามหาเขาเลย
まずはタカを救い、
ยิ่งเราช่วยทากะได้เร็วเท่าไหร่
それから叔父だ。
ก็ยิ่งช่วยท่านลุงได้เร็วขึ้นเท่านั้น
ジン。
จิน
タカならどんな道具だってすぐに作ってくれる。
ทันทีที่เป็นอิสระทากะจะสร้างเครื่องมืออะไรก็ตามที่เจ้าต้องการ
でもその後、
จากนั้น
二人で島を出たい。
เราจะไปจากเกาะนี้
蒙古のことならば安全に、
เจ้าเห็นว่าพวกมองโกทำอะไรกับชาวบ้านเรา
叔父上は止めてください。
ท่านชิมุระจะอยู่ต่อเถอะ
とどまれ。故郷のため戦え。
ช่วยเราต่อสู้เพื่อบ้านเมืองของเรา
故郷は
บ้าน
私とタカがいるところさ。
คือที่ใดก็ตามที่ข้ากับทากะไปต่างหาก อยากได้มาฝั่งนู้นนะสีแดง
友人はアザモの公園
<laughs> เพื่อนข้าคนนั้นอยู่ตำบลอาซาโมะ
スツとの境だ。
ตรงชายแดน
そこで落ち合おう。
ข้าจะไปกับเจ้าที่นั่น
楽じゃなかっただろ
ข้ารู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่าย
う。教えに背くこと。
ที่เจ้าต้องฝืนกฎตัวเอง
なすべきをなしたまで。
ข้าทำในสิ่งที่จำเป็นเท่านั้นแหละ
そっか。
ขอบคุณนะ จำเป็นจริงๆนะลุง ปราสาทคาเอดะ
志村、
ท่านชิมุระ
お主に老似合わん。
ท่านไม่คู่ควรกับสภาพเช่นนี้
手向かわぬよう民を
เกลี้ยกล่อมให้ผู้คนของท่านเลิกต่อต้านเราเสีย
だわ。
แล้วท่านจะได้เป็นอิสระ
己のざれ言は
เลิกทำให้ข้าเสียเวลาได้แล้วนะ
殺せ。
ข้าข้าเสีย
うん、すべて失った
ท่านคิดว่าท่านสูญเสียทุกอย่างไปแล้วหรือ
の老いはまだい
ทว่าหลานชายท่านยังอยู่
陣。
จิน
我が勢が道
ไพร่พลข้าควบคุมถนนหนทาง
村々の近くには野営を
ตั้งค่ายใกล้ๆเมืองทั้งหลาย
すべてを掌握して
พวกนั้นมองเห็นทุกอย่าง
おいもじき見つかる。
และต้องหาเขาเจอแน่
酒井は
ท่านซาไคจะต่อสู้จนลมหายใจเฮือกสุดท้าย
一生懸命にわしもな。
ข้าเองก็เช่นกัน
大事か。
ท่านรักเขา
対馬の民の
เชกเช่นที่รักประชาชน
お主は父のよ
เป็นดังบิดาของพวกเขา
う。我が子を捨て忘れか。
ท่านจะทอดทิ้งลูกๆเช่นนั้นหรือ
己の心配はさせんぞ。
ข้าจะไม่ทำให้ลูกต้องเป็นทาสของท่าน ข้าลมคมคายเดือดกันจริง อุ้ยตกใจชีนเป็นเด้ง หลักการของนักรบ ได้รับแต้มเทคนิค ได้รับแต้มเทคนิคสองแต้ม ไหนดูซิทำอะไรได้ คุณได้รับแต้มเทคนิค แต้มเทคนิควีรบุรุษแห่ง Tsushima เพิ่มเติมใช้แต้มเพื่อเรียนรู้วิชาใหม่ๆที่ส่งพลังเพื่อใช้ในการต่อสู้กับมองโกโอเค ไหนดูซิปัดป้องหลบหลีก มีสองอันเหรอ ก่อนได้รับความเสียหายกดป้องกันไว้ ไหนดูซิอ๋อแล้วก็กดตีหนักหรือ ตีเบาก็ได้สี่เหลี่ยมโอเค อันนี้อะไร ปัดป้องจะได้ฟื้นฟูเล็กน้อย ปัดป้องจะได้ อันโจมตี มันมีสายลบหลีกกับอันนี้เหรอ ลบหลีก การโจมตีอย่างไวป้องกันไม่ได้ที่สร้างเสียหายเออไม่ใช่สิ เมื่อฆ่าศัตรูอาจจะทำให้ศัตรูอยู่ใกล้ๆหวาดกลัวเอ้ยอันนี้คนละอันนี่หว่าจะดูหลบหลีก เพื่อกิ่งเอ้ยอันนี้น่าสนใจ เอานี้ก่อน โอเค พวกอุปกรณ์หรือของสะสมหรือชุดอะไรเงี้ยผมยังยังก่อนนะ พวกเนี้ยเดี๋ยวไปตามเรื่องก่อน สักพักหนึ่ง ไปไปต่อกันอีกสักหน่อยเดี๋ยวจะตัด part ละ ไม่ใช่รอบเลนสิลูก เดี๋ยวนะต้องไปที่นี่ก่อนนะ เหมือนว่า quest ตัวนี้จะอยู่นี่ แต่ว่าเราไปหาอันนี้คนนี้ได้เหรอ เรื่องราวจากเก้า โอเค ไปหาท่านอิชิกาวะก่อน Let's go ไปทางไหน
いつか穏やかな旅に出ようか。
สักวันเราจะท่องไปตามทางของท่านอิชิกาวะ นี่อะไรอะ รังจิ้งจอก เราต้องไป น้อง ตามน้องไปก่อนใช่ปะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตตามน้องไปก่อนนะครับ น้องจะพาไปไหน อ่า โอเค น้องจะพาเราไปไหนอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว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  เออเออเดี๋ยวน้อง อุ้ยเชี่ย น้องโดดแบบน่ากลัว ตกใจหมดเลย ทำความเคารพศาลเจ้า อ๋อ น้องจิ้งจอกพามาเคารพศาลเจ้า ปลดล็อกช่องใส่เครื่องรางฮะมีเครื่องรางด้วยเหรอ อ๋อแล้วเรามีเครื่องรางอะไรบ้าง ฟื้นฟูเล็กน้อยเมื่อฆ่าศัตรูใส่แล้วกัน อ่าคุณย่อว่าเป็นสุนัขมองโก รูปหัว อ๋ออันนี้ไม่ใส่ก็ได้ครับ เครื่องเรารับเลี้ยงสุนัขโอเคไม่เป็นไรอ่ะ งั้นเดี๋ยว part นี้ขอตัดจบเร็วนิดนึงนะครับผมเดี๋ยว part หน้าไปเจอกัน กับที่อาจารย์อิชิกาวะเลยแล้วกันนะ โอเคครับผม ก็มาถึง part ที่สามแล้วอาจจะใช้เวลาเร็วนิดนึงสำหรับ part สามเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟาร์มนอกรอบอะไรนี้ให้เสร็จก่อนนะครับผมแล้วไปเจอกัน part สี่ กับอาจารย์อิชิกาวะ part นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนกับศาลเจ้าน้องจิ้งจอกและน้ำตกแห่งนี้นะครับผม Good night and sleep well แล้วเจอกัน bye.